สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ไทยนิวออนไลน์นะคะ มาอัปเดตข่าวของสาวแพทณปภากันค่ะ คือเธอเนี่ยออกมาพูดถึงสาเหตุที่เลิกลากับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคู่รักคนดังอย่างคุณแพทณปภาค่ะ แล้วก็คุณนายณภัทรนะคะ ซึ่งเป็นแฟนตำรวจรุ่นน้องนี่แหละค่ะ ที่ถึงแม้ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีข่าวพ่อแง่แม่งอนกันนะคะ ออกมาอยู่บ้าง แต่ตอนนั้นเนี่ยคุณแพทเองก็ออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้วนะคะ ว่ายังคงรักกันดีอยู่ ไม่ได้มีการเลิกกันตามที่ข่าวเขียนค่ะ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะยังไงยังไงอยู่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนจะเป็นเรื่องจริงเลยค่ะ จากการจับสังเกตว่าทั้งคู่เนี่ยได้มีการ unfollow ไอ จี กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะ เธอเองเนี่ย หลังจากที่หลายๆคนสงสัยใช่ไหมคะ เธอเองก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากันมาตลอดจริงๆค่ะ ก็เลยได้เปิดเผยเรื่องราวนี้นะคะ กับทางเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปดที่ได้มีการติดต่อไปหาจากแคปชั่นโสดรับวาเลนไทน์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นั่นแหละค่ะ ทางด้านของเจ๊มอยร้อยแปดนะคะ ก็ได้มีการโพสต์เล่าเรื่องหลังจากที่ถามคุณแพทณปภาด้วยตัวเองเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มตำรวจค่ะ ที่ทั้งคู่เนี่ยต่างก็พร้อมใจโพสต์ว่าสองคนนี้โสดจ้า ทางเพจก็เผยนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อแม่แพทและคุมจรวดลงแคปชั่นแบบนี้ ใช่จ้ะถามแม่มาละนางบอกว่าเลิกกันแล้ว เลิกก่อนวาเลนไทน์อีกจ้า เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหากันมาตลอดเด้อ จบกันด้วยดีแล้วก็ตกลงจะเป็นพี่น้องกันอ๋อ อีกคนที่แบบจะสมน้ำหน้าแม่เนี่ยเสียใจด้วยนะ แม่ มูฟออน ไวกว่าใดๆในโลก มีคนคุยใหม่แล้วจ้า กราบความแพท แปดจี นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เราเองก็จะเห็นได้ว่ามีข่าวทั้งคู่งอนง้อกันอยู่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกกันนะคะ ซึ่งคุณแพทณปภาค่ะก็เผยเองนะคะบอกว่าที่เลิกกันเนี่ยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับจูนกันแล้วมันมีปัญหากันมาตลอดค่ะ ใน ไอ จี คุณแพทณปภาเนี่ยแทบจะไม่มีรูปคู่ของคุณตำรวจอยู่แล้วนะคะ แต่ในขณะที่ใน ไอ จี ของฝ่ายชายค่ะก็ยังคงมีรูปคู่กับคุณแพทอยู่ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหนุ่มตำรวจเองเนี่ยก็คือคุณนายณภัทรนะคะ ก็ได้โพสต์เป็นในๆหลายต่อหลายครั้งค่ะ ทั้งบอกว่าวาเลนไทน์นี้เนี่ยไม่ว่างแล้วนะครับ ทำงาน แฮชแท็กเลิกงานชวนได้ครับ และอีกอันนึงก็บอกว่าถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบ แฮชแท็กบทเรียนครับ หลายๆคนก็สงสัยค่ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่แหละค่ะก็มีการบอกอีกนะบอกว่าผมไม่ได้โหดนะ หรือผมโสดดีครับ ใน อินสตาแกรม ส่วนตัวนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมารอติดตามจากปากของทั้งคู่กันต่อไปนะคะ เชื่อว่าเร็วๆนี้เนี่ยสาวสตรองอย่างแม่แพทเนี่ยก็ คงจะออกมาเล่าเรื่องราวนี้อย่างแน่นอนค่ะผู้ชมคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม